สวัสดีครับ ก็มีพี่เขาถามมาว่าใช้แอร์เนี่ยมันใช้ยากไหมนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาทำขั้นตอน process ของผมวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยตอนนี้เพิ่งเสียบไฟนะครับ ตั้งกล้องตั้งอะไรละ เรากำลังจะต่อแอร์นะครับอ่ะแล้วก็เปิด Wi-Fi เชื่อมต่อแอร์ขึ้นมานะครับ เปิดแอปแอร์ Enter device นะฮะวันนี้ไม่มีภาพประกอบนะ มีแต่การใช้งานทั่วไปเนี่ย ก็มาคือมาเลือกเมาส์เนี่ยเป็น on step นะ อันนี้ก็คือระยะเลนหลักระยะเลนไกด์อ่ะอันนี้ก็คือรายชื่อ CCD ที่เรามีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตอนเนี้ยผมจะทำการ Polar Alignment ก่อน การทำ Polar ของผม Alignment ของผมเนี่ย ผมไม่ใช้ดาวเหนือนะครับ แล้วก็ CCD ที่ผมทำเนี่ย ผมจะใช้กล้องไกด์ทำนะครับ ผมก็เลือกเป็น ASI 220 นี่คือกล้องไกลของผมนะ ระยะกล้องไกลคือ 180 ผมก็ Enter เข้าไปปึ๊บกล้องไกลเนี่ยผมโฟกัสไว้ละนะ เดี๋ยวจะไปอธิบายวิธีการโฟกัสอีกทีหนึ่งอ่ะผมมาถึงปุ๊บผมก็เลื่อนไปยังตำแหน่งที่ท้องฟ้าคิดว่ามันโล่งๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยมันโล่งบ้านผม ผมก็กดไป <coughs> อันนี้เมาส์กำลังจะหมุนนะเมาส์หมุนไป ก็เอาตำแหน่งคร่าวๆครับ ไม่ต้องเป๊ะนะไม่ต้องให้เขาถ่ายก็ได้แค่เลื่อนตำแหน่งมานะครับ แล้วก็ลองถ่ายดูก็ได้สักใบหนึ่งว่ามันเห็นดาวอะไรไหมนะฮะดาวชัดดีหรือเปล่านะโอเค เห็นดาวปกตินะครับ ก็ ผมมาเลือกโหมดนี้นะ ตรง preview นี่นะเอาเป็น PA นี่ ตรงเนี้ยต้องมาตรงนี้ก่อน ตรงเครื่องหมายตกใจเนี่ย มาเลือกนี่ All Sky Polar Align คือไม่ใช้ดาวเหนือ ใช้ท้องฟ้าตรงไหนก็ได้นะครับ มาเลือกเปิดตรงนี้ก่อนอ้าวไหนละ นี่มาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าเมนู PA ฉะนั้นก็กดทำการเริ่มเลย เขาจะถ่ายอยู่ 3 ใบนะครับ ใบแรกเราก็ขยับเมาส์ ใบที่ 2 ขยับเมาส์แล้วก็ถ่ายใบที่ 3มาถึงให้เราปรับนะครับ อันนี้เขาถ่ายใบแรกอยู่ เจอไหมนี่ตอนนี้เมาส์กำลังจะหมุนนะครับ ให้นึกภาพตามนะ เมาส์จะหมุนเงยหน้าขึ้นฟ้านะครับ <coughs> เมาส์หยุดเดิน ถ่ายไปที่ 2 เมาส์ก็หมุนครั้งที่3ขึ้นไปถ่ายหมุนครั้งที่2ไปถ่ายครั้งที่3พูดผิด เมาส์หยุดแล้วเราถ่ายครั้งที่3เนี่ยเห็นไหม ก็ใกล้เคียงเพราะว่าผม mark ตำแหน่งขาตั้งที่วางที่บ้านไปนะครับ หมุนขึ้น4 ลิบ 4 องศา4 ลิบดาไปทางขวา21แล้วก็ หมุนเมาส์ตามที่เขาบอกเลยนะครับ เรากด refresh ให้เขาถ่ายอีกนะครับเอาจนกว่าที่พอใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ขึ้นอีกนิดนึง ขวาอีกนิดนึงนะ ใจเย็นๆนะ มือนิ่งๆนะ ขั้นตอนนี้ใจร้อนไม่ได้นะ เห็นไหมหมุนเกิน เป็นขั้นตอนเขาเรียกว่าขั้นตอนบริจาคเลือดนะ ยุงหัวค่ำเนี่ยสุดๆนะ จริงประมาณ1กว่านี่ก็ได้แล้วนะ ก็อยากเอาอีกนิดนึงนะอยากเอาอีกนิดนึง ฮะไม่ทันไร3 นาทีแล้วนะครับขั้นตอนการทำ polar alignment อ่ะ ลง ก็โอเคแล้วนะ25นี่25ฟิลิปดานี่ก็โอเคแล้วล่ะ ทีหนึ่งพอละ เพราะว่ายุงเริ่มโจมตีหนักมากครับตอนนี้ เห็นไหมยิ่งปรับยิ่งเพี้ยนอะ โอเค finish เสร็จนะครับ error อยู่ 8 0.8 ฟิลิปดา ทีนี้ผมก็ จะทำการ เปลี่ยนกล้องหลักไปโฟกัสกล้องหลักนะครับ ผมก็เลือกกล้องหลักผม ASI 533 MC Pro นะครับ เปิดกล้อง เปลี่ยนระยะเลนด้วย เพราะว่าเลนตัวนี้135 เองนะครับ 135 เปิด cooling นี่เอาศูนย์เลยน้ำแข็งชอบเกาะนะครับ ก็เอาไปที่ 5 ก่อนนะ อ่ะตอนนี้กล้องไกลก็เปิด กล้องไกลนะครับ เปิดกล้องไกลเสร็จก็ใส่ระยะเลนของกล้องไกลไป กล้องไกลผมระยะ 180 ผมก็ใส่ 180 แต่ระบบเจอ 181 ก็ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้น ตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งบนกลางกลางฟ้าละ เราก็จะทำการ calibrate กล้องไกด์ไปเลยนะครับ ก็ให้มากดตรงที่ไกด์นี่นะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมตารางนี่ มาดูค่าไกด์เดิมก่อน คือถ้าเราเปลี่ยนระยะหรือเปลี่ยนอะไรหรือย้ายตำแหน่งหรือย้ายอะไรเนี่ย ก็เคลียร์รูปเคลียร์เนี่ยเคลียร์ออก แล้วกดเครื่องหมายลูกศร refresh ใหม่ แล้วกดเป้าให้เขาเลือก เดี๋ยวรอเขา calibrate ไกด์แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ตำแหน่งกลางกลางฟ้าละก็ทำ calibrate ไปซะเลยนะครับ รอนิดนึงรอนิดนึง ตบยุงรอไปก่อนนะยุงสุดยอด ตบแตบตบแตบเนี่ยเอาไม้ตียุงมาตีนะ ตอนนี้ผมไม่มี auto focus นะ ผมก็จะใช้แผ่นโฟกัสนี่แหละ ปรับโฟกัส แต่พอดีอ่ะมันโฟกัสไว้ละ แต่อยากสาธิตว่าวิธีโฟกัสอะทำยังไงนะ อ่ะ calibrate เสร็จแล้วผม stop เลยนะ จากนั้นตอนนี้มาดูว่า นี่ตอนนี้กล้องเลนกล้องผมอยู่ตรงนี้นี่ใกล้ๆกลางฟ้าเลยพระจันทร์ก็อยู่นี่ ดูดิพระจันทร์ครึ่งดวงมาละ ตอนนี้ผมจะ ไป โฟกัสที่ดาวสว่างสว่างอย่างผมเลือกไลเจล ผมกด go to ตอนนี้กล้องก็จะหมุน กล้องก็จะหมุน หมุนไปไลเจล เนี่ยถ้ามันไม่เจอตำแหน่งมันก็จะปรับแก้ให้ขยับให้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ Target is center ผมมากด sync ตำแหน่งสักหน่อยนึง ว่าตำแหน่งนี้คือ Rigel นะฮะ อ่ะเราลองถ่ายดู3 วิก็ได้อ่ะ2 วิก็ได้ถ่ายแป๊บเดียวว่าดาวอยู่กลางจอไหมกลางเป้าเราไหม นี่นะฮะ อ่ะกดผิดดิ ต้องกด อันนี้ ว่าเช็คตำแหน่งมันแน่ Rigel โอเค มันถ่ายต่อมาเลยเปลี่ยนไปแล้วนะก็คือ Rigel แหละ เนี่ย เอาใหม่เอาให้ดูใหม่ว่ากลางเป้าไหมนะฮะ นี่ กลางเป้าไหมคือ โคตรกลางเลยนะเป๊ะเลย ทีนี้เวลาโฟกัสนะครับ เราก็มาเลือกโหมดนี้นะเป็นโฟกัส เราก็กดถ่ายอย่างสมมติผมถ่าย1 วินะก็กดถ่ายไป เห็นไหมมันจะมีลูกศรขึ้นอย่างเงี้ยก็คือกรอบ เราก็กดซูม คือตรงนี้นะให้ดูค่าข้างบนเนี่ย star size เราก็ปรับโฟกัสให้ค่าตรงบนเนี่ย มันเล็กที่สุดนะฮะน้อยที่สุดนะน้อยที่สุดพูดผิด หรือถ้าใครมีแผ่นบาทินอฟเนี่ยก็แผ่นนี้ทาบเข้าไป นี่ ก็ โฟกัสตรงกลางแล้วแหละนะ ก็คือโอเคโฟกัสผมโอเคแล้วล่ะผมก็จะเริ่มจะถ่ายจริงละนะตอนนี้เรา stop ก่อน stop ก่อนแล้วก็ออก ผมจะใช้โหมด pan ในการถ่ายนะครับวันนี้ดาวลูกไก่ไม่น่าจะถ่ายได้ละเพราะพระจันทร์อยู่ใกล้ดาวลูกไก่ละ ผมก็จะหาวัตถุอะไรที่เป็นสีแดงๆเพราะตอนนี้ใช้ ฟิลเตอร์แบบ dual band เป็น narrow band ด้วยช่วงแคบนะ เอาอะไรดี เอาอะไรดี ทึดทึดทึด ไอ้นี้อยู่ไหน แมงกะพรุน ถ่ายแมงกะพรุนถ่ายหัวลิงแบบพี่ฟ้าสันดีกว่า ดูตำแหน่งก่อน นี่ เลนส์มัน 135 มันกว้างนะครับ มันกว้าง น่าจะได้ไหมตรงนี้ โอเค น่าจะได้นะ มุม โอเค เอา ผมเอาประมาณนี้แหละ อ่ะ ผมเอาประมาณนี้ ผมมากด pan บวกเข้าไป นี่ มาละ pan ผม เอาไปก่อน ปึ๊บ จึบ จึบ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน รีเซ็ต ตัวนี้คืออันใหม่ เราก็ไปเพิ่ม detail ผมจะถ่ายใบละ 10 นาที เอาสัก 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็กี่ใบอ่ะ 10 นาที 12 ใบ ใช่ไหม เกณฑ์ถ่ายเกณฑ์ 100 โอเค confirm กดเลือกเป้าหมาย แล้วก็ย้าย ย้าย ย้าย จากนั้นวัตถุต่อไปผมจะถ่ายนก นกเนี่ยผมถ่ายไว้ละ 5 นาที อ่ะ ก็จะเอา 5 นาทีละ ก็โอเคละนะ ตอนนี้สองวัตถุเสร็จที่กี่โมงอะ ตี 2 53 ไม่เอา เพิ่มอีก 90 ใบ เสร็จตี 4 โอเค ได้ละ จากนั้นผมก็จะเริ่มถ่ายแล้วนะ กดคูก่อน ไปที่ 0 ก่อน มัวโม้เนี่ยลืมเปลี่ยนนะ แล้วก็เปลี่ยนเกณฑ์เป็น 100 นะครับ ตอนนี้ cooling กำลังจะทำงานต่อนะครับ ผมมากด start pan เลย แต่ตอนนี้เขาจะบอกว่า wait for cooling คือเราตั้ง cooling ไว้ที่ 0 ตอนนี้มันยังไม่ 0 มันก็เลยยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวพอมัน 0 ปุ๊บ มันจะเริ่มทำงานอัตโนมัตินะฮะ ก็แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียว เพราะว่าเราคูลมาที่ 5 องศาเราแล้วนะฮะ ถามว่าทำไมไม่คูล 0 เลยนะครับ เพราะว่าในอากาศมันมีความชื้นสูง แล้วก็ตัวดูดความชื้นใน CCD ผมเนี่ย มันน่าจะเริ่มอิ่มตัวละ <coughs> ถ้าเรากด 0 ปุ๊บเนี่ย มันชอบมีน้ำแข็งเกาะหน้าเซ็นเซอร์นะครับ มันต้องเสียเวลารอหรือเสียเวลาเพิ่มอุณหภูมิแล้วก็คูลมาอีก มันเสียเวลาก็เลยเอา 5 ก่อน แล้วค่อยกดไป 0 นะครับ อันนี้คือเทคนิคส่วนตัวนะ เดี๋ยวดู 0 ปุ๊บเราก็จะเริ่มทำงานนะครับ อีกนิดเดียว หนึ่งละหนึ่งละ นะมาเข้าสูตรปุ๊บ เริ่มทำงานละ go to target ตอนนี้ทั้งแสงเมืองนะมันต่ำอยู่นะ ทั้งแสงเมืองทั้งแสงจันทร์นะ ฟิลเตอร์ผม 3 นาโนเมตรนะ ก็น่าจะเอาอยู่อยู่นะฮะ เอาไม่ตรงเขาก็ปรับแก้ให้ ตรงกลางละ เขาก็ถ่ายไกด์ทำงานก่อนไกด์ทำงานเห็นไหม ไกด์ทำงานจึ๊ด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 โอ้ star loss ด้วย โอ้โหจะได้ถ่ายไหมวันนี้ เราก็กดไปดู สว่างจัดเลย ต้องลดค่า gain ลงหน่อย เพราะว่าตอนนี้มัน ฝุ่น มันถ่ายแล้วนะมันถ่ายแล้ว โอเคก็เสร็จสิ้นกระบวนการของผม เดี๋ยว เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ใบแรกจมฝุ่นมันต่ำนะตรงนี้มันต่ำอยู่ เนี่ยมันต่ำอยู่ ดูดิต่ำแค่นี้เองนะฮะต่ำอยู่ชั้นฝุ่นนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวมารอดูผลลัพธ์กัน ตอนนี้อีก10 วิก็จะเสร็จแล้วนะครับที่เราถ่ายกัน ตรงนี้เดี๋ยวดูแล้วที่จริงผมน่าจะขยับไปอย่างนี้มากกว่านะครับหัวลิงชิดขอบเกินไป ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูใบแรกเรา รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับเราอยู่ไกลสัญญาณมันเลยช้านะ แบบที่สองเขาถ่ายแล้ว
อัปเกรดโรบิผมต้องไปเปลี่ยนรหัสเล่น HJ ใช่ไหม
เนี่ยดูดิ เราโดนแสงจันทร์โดนแสงเมือง
เพราะว่า
บางมากนะฮะ ตัวนี้มันได้นี่ด้วย ได้กลุ่มกระจุกดาวใช่ไหม ตัวนี้มันได้กระจุกดาว
เออ
โอเค ก็
สร้าง
น่าจะไปอย่างนี้ดีกว่า เพราะเราได้กระจุกดาวด้วยนะ
กดให้เพื่อนเข้าด้วย
เนี่ยเห็นไหมเราได้กระจุกดาวด้วย ได้หัวลิงด้วย โอเคก็ยาวไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการที่ว่าตั้งแต่ผมเปิดสวิตช์แอร์มา จนถึงได้รูปใบแรกนะครับผมก็ขั้นตอนมีแบบเนี้ย มันก็ถามว่าง่ายไหม มันก็ง่ายสำหรับคนที่มันชินนะ แต่คนที่แบบเริ่มต้นใหม่เนี่ย มีมึนเลยแหละเนาะก็ต้องค่อยๆฝึกนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับ
หนูเข้ามาแล้ว